อยู่ใกล้ๆนะ
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังน้องส้มนะครับผมวันนี้จะพามาดูพายทองคูณนะครับผม พ่อควรเขาก็มาแล้วนะครับผม เป็นพ่อพันธุ์แห่งบ้านทลาดนะครับผม
ไอ้หนุ่มลูกสองครับผม
ควรเขาว่าเป็นพ่อหนุ่มลูกสองแล้วนะครับผม
หนุ่มลูกสองลูกสองแล้ว
ก็จะมาทำความสะอาด หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับ
ตกหนักเลย
ตกหนักถึงหนักมากด้วยครับผมไฟก็ดับ ดูพ่อพายกินอ้อยนะครับผม
เข้าไปบ้าน
ยืนกินอย่าง ซึมๆครับผมหลับตาเลยนะครับ เขาคงคิดถึงพ่อ หลังจากที่พ่อเสียไปนะครับผม
พ่อควรพ่อควร
พ่อควรของพายทองคูณนะครับผมได้เสียไป ลูกชายเขาก็ยืนซึมๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> และก็มีลูกชาย มา สืบต่อนะครับผม
รับช่วงต่อ
รับช่วงต่อนะครับผมเป็นลูกชายของพ่อบุญธรรมเองนะครับผม ลูกชายคนใหญ่นะครับผมกับหลานอีกหนึ่งคนนะครับ ช่วยกันนะครับผม
ไปเร็ว
ฝนตกหนักก็ ที่ผูกก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพ่อควรเขาก็จะไปเอาทรายมาให้นะครับผม
โลมครับโลม
เป็นพ่อพันธุ์
โลม
ตัวแรกนะครับผมของบ้านทลาด ที่มีลูกชายสองเชือกแล้วนะครับใช่ไหมควร
ได้ครับผมลูกชายทั้งสองเชือกเลยครับ
ลูกชายทั้งสองเชือกนะครับผม
ลูกตัวแรกเสียชีวิตไปแล้วครับผม
พ่อควรว่าลูกตัวแรกของพายทองคูณได้เสียชีวิตแล้วนะครับผม อยู่ที่ไหนครับพ่อควร
เชือกแรกอยู่พัทยาครับ
เชือกแรกอยู่พัทยานะครับผม
พัทยา เชือกสองอยู่บ้านแคนดำใกล้ๆกันนี่แหละครับผม
เชือกที่สองอยู่ที่บ้านแคนดำครับผมแม่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพังรุ่งเรืองครับ
แม่เขาชื่อพังรุ่งเรืองนะครับผม ออกวันไหนครับ
ออกเมื่อวานตอนตีสี่ครับ
ออกเมื่อวานตอนตีสี่นะครับผมพ่อควรบอกนะครับผมเป็นลูกชายของพายทองคูณนะครับผม ได้ลูกชายทั้งสองเชือก แต่ว่าเชือกแรกครับผมได้เสียชีวิตไปแล้วครับผม
เชือกแรกก็คือพังโมเมครับผม
เชือกแรก ของ พายทองคูณครับผมแม่ก็คือพังพังอะไรวะครับ
อ่าพังโมเมครับ
พังโมเมนะครับผม
ครับผมลูก ชื่อ พายมีบุญ
ลูกชื่อพายมีบุญนะครับผม เป็นเชือกแรกของลูกชายพายทองคูณนะครับผม ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น ของขวัญให้กับพ่อพายอีกหนึ่งเชือกนะครับผม เพิ่งออกเมื่อวานตอนตีสี่นะครับผม ที่พ่อบุญธรรมบุญสะอาดได้สร้างไว้นะครับผม <coughs> และก็มีลูกชายคนโตของพ่อพาย ของพ่อบุญธรรมนะครับผม มาสารงานต่อกับพ่อนะครับผมกับหลานอีกหนึ่งคนนะครับผม
หลานเพิ่งศึกครับ หลานเพิ่งศึกครับผม หลานเพิ่งศึกจากนี้มา
เก็บขยะ ดูเขาทำครับผม
แนมกล่องก็แน่มึงอะ มีแต่คิเรนครับมีแต่คิเรน
เป็น มีแต่สปาโคนกันทุกเชือกเลยนะครับผมวันนี้ ดูรอบๆครับผม อยู่ที่หัวฝายของเราก็จะผูก ด้วยกันกี่เชือก กี่เชือกเนาะ ประมาณเก้าเชือกเนาะ
เกือบสิบเชือกครับ
เกือบสิบเชือก
สิบน่าจะสิบพอดีแหละครับผมสิบเอ็ดสิบสองเชือกนี่แหละครับ
น่าจะสิบพอดีหรือ
บางเชือกเขาก็เอาเข้าร่มไปแล้ว
บางเชือกก็ เอาไปผูกแล้วนะครับผมเข้าร่มไปแล้วนะครับผม แต่ที่เห็นเห็นอยู่ นี้ก็มีประมาณเก้าเชือกนะครับผม นี่พ่อพายก็ก็มีช่องเหมือนกันนะครับผมชื่อช่องอะไรครับพ่อพายครับ
ชื่อช่องพายทองคูณ เอฟ ซี ครับผม
ชื่อพายทองคูณ เอฟ ซี นะครับผม
ครับสามารถเข้าไปรับชมได้ครับผม
สามารถเข้าไปรับชมด้วยนะครับผมพ่อพายบอก
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อพายด้วยนะครับ
เอาสวัสดีครับเร็วๆกันละสิ สวัสดียัง ครับพี่วะ เอ๊ะ สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับเร็ว
ครับรอๆแล้ว
ครับเร็วครับ
พ่อพาย
ครับ ครับเออ
ครับผม
เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบาย บ๊ายบายเออ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ